ผ่อนเริ่มต้นเดือนละประมาณ 6,000 กว่าบาทครับลูกค้ากับรถปี 20 จดใช้งานปี 21 ครับลูกค้ากับเจ้าตัว Honda City ครับเป็นตัว 1.0 Turbo เป็นตัว V คือตัวเริ่มต้นครับลูกค้า คันนี้นะครับจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ สภาพดีดีไงลูกค้าไปดูกันเลย ด้วยรูปทรงที่เป็นแบบทรงซีดานครับลูกค้าเป็นสีเทาแบบเมทัลลิกครับ ล้อแม็กอลลอยจากโรงงานพร้อมยาง Bridgestone เลยนะครับ ด้านในต้องบอกเลยว่าหรูหรามากนะครับ ด้วยเบาะผ้าสังเคราะห์นะครับ หน้าจอทัชสกรีนพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน1ข้างนะครับ แบบดูเรียบง่ายครับลูกค้า ยอดจัดนะครับได้เต็มนะครับ ด้านท้ายครับลูกค้าเป็นแบบ LED ครับ พร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยนะครับ ซื้อกับเราเนี่ยโก้ให้เลยครับ ไม่มีค่าจัดค่าโอนดำเนินการภาษีไม่เก็บเพิ่มไม่บวกเพิ่มครับลูกค้า ราคาไหนราคานะครับลูกค้าส่งถึงหน้าบ้านฟรีนะครับที่สำคัญเนี่ยออกรถจบที่0บาทนะครับโก้ให้เลย warranty จากศูนย์ Honda นะครับ2ปี 20,000 กิโลเมตรนะครับขับเข้าศูนย์ได้ทั่วไทยเลยนะครับ สนใจอย่ารอช้าทักได้เลยครับ